All About LD รู้แน่ ดูแลได้
สวัสดีค่ะ ดิฉันรองศาสตราจารย์ ดร.ดารณี ศักดิ์สิริผล อาจารย์ประจำบัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒวันนี้เรามาพบกันในหัวข้อเรื่องพหุสัมผัสกับการเรียนรู้นะคะ หรือการเรียนรู้ผ่านพหุสัมผัส หรือประสาทสัมผัสหลายด้าน หรือที่เราเรียกว่า multi sensory หรือ multi sensory นะคะ เป็นการใช้ประสาทสัมผัสมากกว่า 2 ด้านขึ้นไปนะคะ ในการเรียนรู้ เช่น ใช้การมองเห็นร่วมกับการได้ยิน หรือใช้การมองเห็นร่วมกับในเรื่องของการสัมผัสนะคะ ใช้ประสาทสัมผัสอื่นๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการใช้ประสาทสัมผัสหลายด้านในการเรียนรู้ โดยทั่วไปเนี่ยมนุษย์เรานะคะจะใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ในการเรียนรู้ ได้แก่การมอง การดมนะคะ การดมกลิ่นเนี่ยนะคะ การลิ้มรส การฟัง แล้วก็การสัมผัสนะคะ ซึ่งการใช้ประสาทสัมผัสหลายอย่างหรือพหุสัมผัสมาช่วยในการเรียนรู้ จะทำให้เด็กเนี่ยสามารถจดจำนะคะในสิ่งที่ต้องการเรียนรู้เนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะคะ วิธีการสอนวิธีการหนึ่งที่นิยมนำมาใช้กันนะคะ ที่เป็นการสอนโดยใช้ประสาทสัมผัสหลายด้าน หรือที่เราเรียกว่าวิธีของเฟอร์นานนะคะหรือ The Fernand Method นะคะ เป็นวิธีการใช้ประสาทสัมผัสหลายด้านนะคะ มาใช้ในการสอนเด็กที่มีความยุ่งยากในการเรียนรู้ หรือมีความยากลำบากในการเรียนรู้นั่นเอง มีงานวิจัยหลายชิ้นเลยที่นำวิธีการของเฟอร์นานไปใช้ในการพัฒนาการอ่านการเขียนให้กับเด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้และก็ผลการทดลองเนี่ยนะคะปรากฏว่าเด็กมีความสามารถในการอ่านการเขียนดีขึ้น แม้แต่ในประเทศไทยเราก็มีนักวิจัย มีนักวิชาการนะคะ มีคุณครูที่สนใจในเรื่องของการพัฒนาการอ่านการเขียนของเด็กที่มีความยุ่งยากหรือมีความยากลำบากในการเรียนรู้ โดยใช้วิธีของเฟอร์นาน แล้วก็ผลการวิจัยพบว่าเด็กกลุ่มนี้มีพัฒนาการในเรื่องของการเรียนรู้ที่ดีขึ้น ตัวอย่างในเรื่องของการนำวิธีการของเฟอร์นานมาใช้ในการสอนให้เด็กจดจำตัวพยัญชนะสระและก็วรรณยุกต์ เราใช้สื่อบัตรสัมผัสนะคะที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ โดยใช้ลูกศรที่นูนขึ้นมาเพื่อที่จะบอกในเรื่องของทิศทางนะคะจากการเขียนหรือจากการสัมผัส พร้อมทั้งการเห็นรูปของตัวพยัญชนะ แล้วก็ได้ยินนะคะชื่อของตัวพยัญชนะจากผู้สอนหรือตัวเด็กเองที่ใช้การเขาเรียกว่าใช้ในเรื่องของการสัมผัสในการเรียนรู้นะคะ เป็นการใช้ประสาทสัมผัส3ด้านได้แก่การมองนะคะการได้ยินแล้วก็การสัมผัสในเวลาเดียวกันนะสิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยในการเรียนรู้ทำให้เด็กเนี่ยสามารถจดจำชื่อของพยัญชนะได้ดียิ่งขึ้น วิธีการสอนนะคะเริ่มจากที่ผู้สอนเนี่ยนำเสนอรูปของตัวอักษรครั้งละ1ตัวให้เด็กดูแล้วก็พูดชื่อของตัวอักษรให้เด็กได้ยินแล้วก็ใช้นิ้วลากไปตามทิศทางของตัวอักษรพร้อมทั้งพูดชื่อตัวอักษรเช่นกอไก่ และให้เด็กปฏิบัติตามโดยลากนิ้วตามทิศทางของตัวอักษรบนบัตรที่มีลูกศรนูนขึ้นมาและในขณะนั้นผู้สอนอาจจะออกเสียงกอไก่กอไก่กอไก่ซ้ำๆไปจนสิ้นสุดการลากนิ้วของเด็กด้วยนะคะซึ่งวิธีการนี้ก็จะเป็นวิธีการหนึ่งนะคะสื่อที่นำมาใช้เนี่ยก็จะเป็นสื่อที่ออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อให้เด็กเนี่ยใช้ประสาทสัมผัสทั้ง3ด้านทั้งการเห็นคือเห็นตัวพยัญชนะนะคะอย่างเช่นกอไก่เนี่ยเห็นตัวพยัญชนะกอไก่และก็ยังมีในเรื่องของการได้ยินนั่นก็คือการออกเสียงหรือว่าการได้ยินการออกเสียงของผู้สอนรวมทั้งในเรื่องของการใช้นิ้วสัมผัสไปบนตัวอักษรเพื่อช่วยให้เด็กเนี่ยสามารถทั้งเรียนรู้ทั้งจากการเห็นการได้ยินแล้วก็การสัมผัสในเวลาเดียวกันตัวเหล่านี้นะคะวิธีการเหล่านี้จะช่วยกระตุ้นในเรื่องของการจดจำของเด็กได้ดียิ่งขึ้นหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ฟังทุกคนนะคะที่จะนำไปใช้ในการสอนเด็กนะเพื่อให้เด็กเนี่ยสามารถจดจำตัวพยัญชนะสระวรรณยุกต์ได้ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ออกเสียงกอไก่ กอ